มื้อวานนี้ขนอัน ขนของมาจากบ้าน มาจากบ้านอันที่ป้าปุญญาอยู่ปัจจุบันนะคะพี่น้อง ขนลงมาบ้าน ได้ต้นดอกหมอกต้นไม้พี่น้อง พยายามขนต้นไม้มานำมื้อวานได้ต้นบักกูด อันนี้บักกูดตัด ตัดให้เหลือหน่อยๆ เพราะว่ามันใส่รถมาแล้วมันจิหนามมันเกาะ ก็ได้ต้นบักนาวมา ต้นบักนาวแล้วก็ต้นบักนาวอัน คีไล คีไลพะ คี คีไลลาม อันนี้เขาเรียกคีไลลาม มันเป็นบักนาวเล็กลูกน้อยๆแต่ว่าน้ำมันหลายหลายหอมหอม นี่ค่ะก็ได้พวกต้นหมอกต้นไม้พวกนี้มานำ ผักอีตู บักเขือ บักพริก อันใบสะระนอก ใบสะระแหน่ ใบกะเพราโหระพา ได้มาเบิดพี่น้องก็ต้นแค แล้วก็ต้นผักสะเดา ต้นอันบักมี่ ข่าตะไคร้ใบบักกูด โอ้ย ได้มาหลายอย่างพี่น้องเมื่อวาน ขนมาใส่รถอยู่หัวมาเมื่อวาน เดี๋ยวป้าปูนาจะมาลงปลูก อัน เดี๋ยวต้องขนมาเรื่อยๆ เพราะว่าอยู่บ้านเก่ามันต้นไม้มันเยอะแยะ เราบ่ต้องมาซื้อใหม่ ต้น เออ ได้บักม่วงมาพร้อม ต้นบักม่วง ต้นลำไย ต้นลิ้นจี่ที่เพาะไว้นะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาลงมาปลูก เฮ้ย ต้นนี้รู้สึกมันจะเหี่ยวๆ เดี๋ยวอั่นป้าปูนาก็จะมาปลูกนี่ค่ะ ช่วงนี้ปลูก ปลูกลงไปในข้างหลังบ้านที่เราบ่เยอะ อัน แล้วก็ผักชีฝรั่งก็ได้มานะพี่น้อง นี่ใบสะระแหน่ สะระแหน่ก็ <laughs> ได้มาเดี๋ยวมันก็โต เพราะว่าช่วงนี้มันกำลังสลบอยู่ อันนี้ก็จะเป็นต้นอันบักแข้งตัด เพราะว่าถ้าบ่ตัดนี่มันจะเกาะ หนามมัน มัน หนามมันข่วน มันเจ็บ เดี๋ยวมันก็ป่งขึ้นมาอีกพี่น้อง โอ้ย ได้มาหลายอย่างผักบุ้ง นั่นผักบุ้งแล้วก็ใบกะเพรา โอ้ ได้มาเยอะ อันนี้ใบโหระพาพี่น้อง ได้มาหลายอย่างค่ะงวดนี้ เพราะว่าได้ขนของมาจ้ะ
สวัสดีวันใหม่ของต้นเดือนกันยายนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งเดือนกันยายนนะคะ ที่อเมริกาก็เป็นเวลาเช้านะคะ ที่อเมริกาที่ที่รัฐฟลอริดานะคะ วันนี้ป้าปูนาก็เพิ่งตื่นนอนค่ะ มาชมบรรยากาศในห้องนอนของป้าปูนานะคะ อากาศเช้าๆแบบนี้นะคะ ถ่ายจากห้องนอนนะคะ ก็คุณสามีฉันนะคะก็มาเดินนะคะ ฉีดยุงฉีดหญ้าเพราะว่าอากาศช่วงนี้ฝนตกบ่อยมาก ตกทุกวัน เมื่อวานก็ตกทั้งวันนะคะ ต้นพวกยุงพวกหญ้ามันก็เกิดนะคะ เกิด เพราะว่าวันที่ป้าปูนามาซื้อบ้านวันแรกนะคะ หญ้านี่จะขึ้นเต็ม เขาก็จะมีดงมีดอกมีเมล็ด มันก็ก็มาถอนกันมาถอนกันก็เม็ดก็ร่วงไปพอเจอฝนหน่อยนะคะ เขาก็เกิดขึ้นมาอีกนะคะ ก็นี่ค่ะ โอ้โห บรรยากาศเช้าๆแบบนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆของวันที่หนึ่งกันยาจ้ะพี่น้องจ๋าหลังจากที่ป้าปูนาตื่นนอนนะคะ ก็ออกมาเดินนะคะ เมื่อเช้าเมื่อกี้เนี่ยก็นอนอยู่ในห้องนอนก็เลยแบบ มาพามาเดินชมบรรยากาศนะคะ ที่หลังบ้านรับมารับลมชมวิวเอาอากาศบริสุทธิ์นะคะ ที่หลังบ้านนะคะ มาให้ดูกันนะคะ อากาศมันสวยงามนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งเดือนกันยานะคะ เป็นวันแรกนะคะของต้นเดือนนะคะ หวังว่าทุกคนก็คงจะร่ำรวยกันทั่วหน้านะคะสำหรับที่ใครเข้ามาแล้วนะคะสำหรับ ใครเข้ามาเข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกด เป็นกำลังใจให้ป้าปูนานะคะด้วยนะคะ เพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ เอาชีวิตความเป็นอยู่ในอเมริกามาฝากกันนะคะ แล้วก็ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ตอนนี้นะคะบรรยากาศที่เดี๋ยวฝนหยุดนะคะ
เดี๋ยวฝนตก
อากาศมันสดชื่นมาก แล้ววันนี้น้ำก็ขึ้นเยอะมากเลย เพราะว่าฝนมันตกนะคะ ตกทุกวันอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวตกเดี๋ยวแดด เดี๋ยวตกเดี๋ยวแดดอย่างนี้ทุกวันนะคะ โอ้ยเครื่องบินเห็นไหม อยู่หลังบ้านป้าปูนานี้จะอยู่ใกล้สนามบินนะคะ ก็จะมีเครื่องบินบินมานะคะ ขนาดตอนนี้แดดจัดจ้านนะคะ แดดอย่างเงี้ยฝนยังตกอยู่นะคะ ตกปรอยๆนะคะ ก็นี่ค่ะ อากาศมันสดชื่นสดชื่นค่ะ อากาศที่หลังบ้านตอนเช้าๆนะคะ รับลมชมวิวกันค่ะ เช้ามาแดดกำลังส่องสวยๆค่ะ ตอนนี้ฝนตกอีกแล้วค่ะ ฝนตกพายุเข้า อ่า ได้รับอ่ะฮะพายุนี้มาจากอ่าพายุ มาโกแล้วก็ ลอร่านะคะที่มันไปตีอ่ารัฐ ลุยเซียนาแล้วก็รัฐเท็กซัสแล้วเราก็โดนหางกันมาเต็มๆนะคะ ทั้งอาทิตย์เลยนะคะ ฝนตกทุกวันเลย ทุกวันตั้งแต่เช้ายันเย็น ตกแป๊บแล้วก็หยุดหยุดแล้วก็ตกอย่างนี้ทุกวันนะคะ ตั้งแต่ เริ่มมาตั้งแต่วันเสาร์นะคะ ตั้งแต่บ้านทางฟลอริดารัฐฟลอริดาตอนเหนือที่ที่ป้าปูนาอยู่นะคะ จนป้าปูนาลงมาที่ ภาคตะวันตกของรัฐฟลอริดานะคะฝนก็จะไล่ลงมาจากทางเหนือนะคะ มาจากลุยเซียนาไล่ลงมาทางเหนือของ <coughs> รัฐฟลอริดาลงมาทางใต้ลงมาเอ้ยลงมาทางตะวันตกตะวันออกลงมาเรื่อยๆนะคะ มันไล่ลงมา โชคดีนะคะที่เราไม่โดนพายุไซโคลนของลอร่านะคะ เขาไปตีที่รัฐลุยเซียนาพังเสียหายยับเยินนะคะ ผู้คนตอนนี้ก็ไม่มีน้ำไม่มีไฟ อ่าแล้วก็ไม่มีบ้านอยู่กันไปอยู่ที่อ่าศูนย์หลบภัยกันนะคะ ที่เขาเรียกว่าเรียกว่า shelter นะคะ คนก็น่าสงสารนะคะ ป้าปูนาก็เจอมาแล้วเมื่อ เจอเหตุการณ์มานี้เมื่อสองปีที่แล้วนะที่โดนพายุไซโคลนไมเคิลนะคะที่ถล่มเมืองป้าปูนาอยู่ก็ความเสียหายก็ยังไม่สภาพบ้านเมืองก็ยังไม่กลับมาสมบูรณ์แบบเหมือนเดิมนะคะ ก็ตามที่บอกบางคนก็หลังคาบ้านยังไม่ได้นะคะเพราะประกันไม่ยอมจ่ายกันนะคะ ก็นี่แหละค่ะพายุมันก็เลยเข้ามาเข้ามา <coughs> อ่าเราโดนหางกันเต็มๆแล้วค่ะแต่โชคดีหน่อยที่มันไม่รุนแรงมันไม่มันไม่อ่า ไอเขาเรียกอะไรอ่ะ ตาของพายุนะของพายุไซโคลนมันไปตีที่รัฐอื่นนะคะเราก็เลยแบบว่าฟลอริดาก็เลยโชคดีตอนแรกเขาบอกว่าจะเข้ามาที่รัฐฟลอริดานะคะเราก็โชคดีอีกแล้วงวดนี้ครั้งแรกนะคะลูกก่อนก็โชคดีนะคะแล้วครั้งนี้ก็โชคดีอีกแล้วแต่ว่าช่วงฤดู <coughs> ช่วงฤดูพายุไซโคลนนี้มันจะอยู่จากเดือนมิถุนาจนถึงเดือนพฤศจิกายนนะคะเรายังมีอีกประมาณ สองสาม เดือนนะคะเราก็ยังไม่รู้นะคะว่าเหตุการณ์พายุมันจะไปลงไปตกที่ไหนนะคะเพราะยังมีเวลาอีกประมาณสามเดือนนะคะ กันยาตุลานะตุลาเอ่อเนี่ยเดือนนี้กันยาตุลาพฤศจิกาสามเดือนเนี่ยเราก็ต้องคอยระมัดระวังนะคะคือการอยู่ที่ <coughs> รัฐแถวเท็กซัสหรือว่าแถวลุยเซียนาหรือว่ารัฐฟลอริดาแถวอลาบามาอะไรพวกนี้นะคะพวกนอร์ทแคโรไลนงไลนาพวกนี้เราต้องระวังเพราะเราอยู่ติดกับน้ำนะคะก็ <coughs> เอาบรรยากาศนะคะ เนี่ยยังเช้าอยู่นะคะ บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะที่หลังบ้านมาให้ดูกัน เมื่อวานนี้ก็จัดก็กินข้าวกันเมาส์มอยกับน้องนะคะคนอุบลด้วยกันนะคะน้องเขาก็มาเยี่ยมว่าป้าปูนาก็มีโอกาสได้ลงมาวันหยุดนะคะมาดูแลบ้านที่นี่นะคะก็ไปไปมามาอยู่อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตอนนี้ตกตกไปแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็แดดจะออกมานะแดดออกมาไม่ถึงสิบยี่สิบนาทีเอาก็ ฝนก็ตกมาอีกแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะอยู่อย่างนี้เลย คือป้าปูนาขับรถมาที่นี่เมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะโอ้โหขับรถมาลำบากมากฝนนี่ตก ตกมองไม่เห็นทางเลยเพราะว่าเราขับรถคนละคันกับสามีนะคะตามตามตูดกันมาเพราะว่าเราต้องขนของมาที่บ้านนะคะ บรรยากาศคลองหลังบ้าน <coughs> เช้าเช้าเนี่ยฝนตกมากจนแถวนี้นะมันเป็นโคลนมาเลยเวลาไปเหยียบไปเหยียบดินแถวนี้มันจะมันจะมีน้ำออกมาเพราะว่าฝนมันตกตกแรง เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวันอาทิตย์ เออเมื่อวันเสาร์นะตกตกหนักมากดูป้าปูนาเอา เอาต้นเนี่ยคือต้นมะละกอนะคะเอามาปลูกไว้แล้ว มะละกอแล้วก็ตะไคร้เอามามาปลูกไว้เมื่อ ตอนที่ป้าปูนาย้ายเข้ามาอยู่ครั้งแรกนะคะ แล้วก็ต้นเนี่ย มะละกอก็เริ่มเขียวไหมป้าปูนาเพิ่งเอามาปลูกสองอาทิตย์เองนะมะละกอน่ะมันก็เริ่มเขียวขึ้นมาแล้ว แล้วก็เอาพวกเอ่อ เอ่อใบกะเพรา แล้วก็โหระพาเนี่ยปลูกมะละกงมะกอเดี๋ยวเอาลงมาเยอะเลยขนมาเยอะเลยเดี๋ยวจะเอามาปลูกนะคะ อันนี้ก็ ตรงนี้มันก็จะเป็นเอ่อดูหนู หนูมาแคะ มันเข้ามาหนูเข้ามานะคะ ก็เป็นรูเขาแคะเป็นรูเลยนะ ส่วนมุมนี้เดี๋ยวป้าปูนาก็จะเอาพวกพวกพงพวกพวกพริกพวกมะเขือมาลง แล้วก็ พวกต้นไม้ใหญ่ๆแล้วก็จะเอาเอ่อมะละกอไม่ใช่มะละกอจะเอามะม่วง มะม่วงแล้วก็พวกต้นต้นไม้ใหญ่ๆมาลงไว้ที่หลังบ้านนะคะเพื่อจะได้เป็นร่ม เป็นร่มเวลาเราอ่า มายืนตามชายชายชายทะเลชายคลองเนี่ยมันจะได้มีร่มนะคะ แล้วก็ เดือนหน้า เดือนหน้าอะไรพวกนี้เขาบอกน้ำมันจะน้ำมันจะขึ้นเยอะเพราะว่าช่วงเดือนตุลา แล้วก็เดือนพฤศจิกาป้าปูนาก็จะเอาเรืออุ้ยดูเป็ด ดูเป็ดลอยน้ำอยู่นะน่ารักเขาจะมาประจำนะคะเป็ดเนี่ย วันนี้มาคนเดียวนะคะ มาเดียวๆเลยมาหากินคนเดียวแล้วน้องเป็ดวันนี้ เนี่ย ตกมาแป๊บเดี๋ยวท้องฟ้าก็สว่างอีกแล้วอุ้ยดูฟ้าร้อง เดี๋ยวนี้ป้าปูนาก็ จะไปเมื่อวานเนี่ยไปไปไปที่โลสมาแล้วค่ะก็ไปซื้อต้นกล้วยเห็นเขาปลูกต้นกล้วยมันกำลังสวยเดี๋ยวป้าปูนาจะมาลงไปได้กล้วยน้ำว้ามาไม่ใช่กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมไปได้กล้วยหอมมาเมื่อวานป้าปูนาซื้อมาเอามาทิ้งไว้ที่หน้าบ้านเดี๋ยวจะพาไปดูตอนนี้น้ำก็ขึ้นนะคะเดี๋ยวก็จะปลูกพวกมะนงมะนาวอย่างนั้นปลูกเป็นแถวเรียงกันเข้ามานะคะแล้วก็ บ้านป้าปูนานี่จะปลูกผัก เวลาเราลงมาเราจะได้มีผักมีอะไรกินนะคะก็จะทยอยลงมาปลูกมาเรื่อย เพราะว่าปักผักที่บ้านที่บ้านที่อยู่ที่โน่นนะผักเยอะมากนะคะจะเยอะจริงๆเป็นคนชอบกินผักนะคะก็จะมาปลูกเวลาเรามาเราก็แบบไม่ต้องมาซื้อพงซื้อผักปลูกผักกินเองนะคะที่เราก็มีอยู่พอพอปลูกนะคะมันก็ไม่เยอะนะแต่เราก็พยายามจะปลูกให้มัน อ๋ออุ้ย อะไรอะเสียงอะไรอะ โอ้ยเสียงนกพาละกันบินมาโอ้โห มาจับปลากับพี่น้องจ๋า แหมกระโดดน้ำตามเลยตกใจเลยเมื่อกี้เนี่ยโน่นไปแล้วโน่นไปแล้วโน่นบินไปแล้วโน่น โอ้ยเสียงนกพาละกันบินมาโอ้โห มาจับปลากับพี่น้องจ๋า แหมกระโดดน้ำตามเลยตกใจเลยเมื่อกี้เนี่ยโน่นไปแล้วโน่นไปแล้วโน่นบินไปแล้วโน่น เยอะมากเลยโอ้ยน้องเป็ดเขาเล่นน้ำติ๊กติ๊กติ๊กเนี่ย วันนี้น้ำขึ้นเยอะเพราะว่าฝนมันตก ทะเลมันก็น้ำทะเลมันก็หนุนขึ้นมานะคะ วันนี้ก็เป็นวันอังคารเช้าๆนะคะในช่วงวันอังคารเอาไปแล้วน้องเป็ดเขามาแล้วเขาก็ไปแล้วเขาได้ปลาแล้วเขาก็ไปแล้ว ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวป้าปูนาก็จะปลูกมะละกอยาวไปเลย ยาวไปหมดเลย แล้วก็ตรงนี้ <coughs> ที่ เอ่อ หลังบ้านของป้าปูนาสามารถจอดเรือได้ประมาณสามลำนะคะ ฝั่งนี้นะคะ จอดได้ประมาณสองลำ แล้วก็ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ สามารถจอดเรือได้นะคะ ที่บ้านป้าปูนาที่หลังบ้านนี่สามารถจอดเรือได้ประมาณสี่ลำนะคะ ฟ้าร้อง เพราะว่านี่ค่ะ ป้าปูนาที่ของป้าปูนาจะยาวมาถึงตรงนี้เลยนะคะ เนี่ย นี่คือจุดของที่นะ มันก็จะยาวไปถึงตรงนู้นนะคะ ก็จะสามารถจอดเรือได้ประมาณสี่ลำ แล้วก็ลำหนึ่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็ลำหนึ่งตรงไอ้ ตรง ตรงใส่เรือนะคะ เขาบอกไอ้ ไอ้ที่ยกเรือขึ้น แล้วก็อีกสอง ตรงมุมตรงโน้นนะคะ สองลำนะคะ ที่อยู่นี้อยู่ตกอยู่ที่ประมาณครึ่งไร่นะคะ บ้าน บ้านหลังนี้ตกอยู่ที่ครึ่งไร่ แต่ว่าเขาจะสร้างบ้าน สร้างบ้านกว้าง สร้างบ้านใหญ่แล้วก็ยาว มันก็เลยคุมพื้นที่ มันก็เลยทำให้เนื้อที่เหลือน้อยนะคะ บ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้มีประวัตินะคะ อ่า ป้าปูนาซื้อบ้านหลังนี้มีประวัตินะคะ เดี๋ยวป้าปูนาจะมาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นกับบ้านหลังนี้นะคะ ช่วงที่ป้าปูนาทำการซื้อขายได้เจ้าของบ้านนี้ตามที่ป้าปูนาก็เคย อ่า ลงคลิปให้ดูนะคะ ช่วงที่ป้าปูนามาซื้อมาตก อู้เสียงฟ้าร้อง อู้เสียงฟ้าร้อง บุ่มบุ่มบุ่มเลย ว้าวว้าวว้าว เสียงฟ้าร้องเวลาฝนตกที่นี่ที่ฟลอริดานี่ฟ้าร้องฟ้าแลบนี่น่ากลัวมากนะคะ หลังจากที่ฝนตกนะคะพี่น้องแดดแจ่มแจ้งมาอีกแล้วพี่น้องจ๋า อุ้ยท้องฟ้าสว่างไสวบ่น่าเชื่อเดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็ครึ้มแล้วพี่น้อง เป็นอยู่สิพี่น้องเบิดมือเบิดเว้นเป็นอาทิตย์ละจ้าโอ้ยนะคะนี่ก็เอาบรรยากาศนั่นพามาเบิ่งหลังบ้านอันแล้วก็มาเบิ่งหน้าบ้านพี่น้องบรรยากาศหน้าบ้านโอ้ยสดชื่น สดชื่นหลายค่ะพี่น้องค่ะหน้าบ้านนี่เขาเจ้าสิบ่อนุญาตปลูกให้ปลูกต้นไม้อันที่มีเป็นผลไม้ที่กินได้นะคะเพราะว่าเขาบอกว่ามันรกค่ะถ้าปลูกดอกไม้ประดับนี่ได้เขาบอกว่าจั่งซี้จ้ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะเอาบ้านแต่ละหลังอยู่ในนี่บ้านแถวนี้นะเขาจะดูแลเป็นอย่างดีนะคะเขาจะมีคนมาดูแลมาตัดยงตัดหญ้าพร้อมกันหมดเลยตัดหญ้านี่เขาจะมาทุกวันเสาร์นะคะมาตัดบ้านหญ้าในหมู่บ้านนี่พร้อมกันเบิดพี่น้องเป็นบริษัทเดียวที่รับเหมาตัดหญ้านะเขาจะตัดเขาจะมีคนตัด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 แล้วก็จะมีคนแบบไอ้ตัดขอบหญ้าแล้วก็จะมีคนเป่าหญ้าก็ใช้เวลาเป็นหนึ่งวันพี่น้องมาตัดหญ้าแถวนี้จ้ะพี่น้องจ้า
คนในหมู่บ้านในส่วนมากนะคะ ก็จะมี คนหลายเชื้อชาติมาอยู่ มีทั้งคนฟิลิปปินส์คนไทย คนไทยก็มีป้าปูนา มีคนฟิลิปปินส์ด้วย แล้วก็มีคนเวียดนาม บ้านเวียดนามนี่จะเลยไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็จะมีคนจีน คน สเปนิชคิวบา ก็จะมีหลายเชื้อชาติมาอยู่ในหมู่บ้านนี้นะคะ ก็เอาบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ในหมู่บ้านนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ป้าปูนานะคะ เอาชีวิตความเป็นอยู่ในอเมริกามาฝากกัน ก็ขอให้ทุกคนประสบแต่ความสุขความเจริญนะ เริ่มต้นวันเดือนใหม่ก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะคะ ถูกร่ำถูกหวย ถูกรวยรวยรวยกันตามตามตามกันนะคะ ขออยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนนะคะจากพี่น้องจ้า โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากติดตามด้วยค่ะ ฝากเป็นกำลังใจแปรปูนาแล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ